คุณผู้ชมครับอันนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเดี๋ยวผมจะเอากล้วยพวกนี้นะฮะไปแปรรูปดูครับว่าสามารถแปรรูปได้กี่อย่าง แล้วก็สามารถทำได้กี่เมนูนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่อารีครับสวัสดีครับพี่ยาครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ก็คือคนที่จะมาสาธิตในการแปรรูปจากกล้วยสดนะฮะเป็นกล้วยแปรรูปครับ ผมขอว่างก่อนนะฮะเพราะว่ารู้สึก
ได้ค่ะวางได้ค่ะ
รู้สึกว่าหนักครับ นี่ครับ วันนี้นะครับ พี่ยาเนี่ยเขาจะมีเมนูอะไรที่จะมาแนะนำครับว่าสามารถเอากล้วยกล้วยดิบแบบนี้ไปแปรรูปได้บ้างครับ
ก็เอาไปอบกล้วยอะค่ะเอาไปอบ
อ๋อเป็นกล้วยกล้วยอบใช่ไหมฮะแล้วก็มีอะไรอีกครับ
ค่ะ มีกล้วยกล้วยเคลือบช็อกโกแลต
กล้วยอบเคลือบ
กล้วยเคลือบช็อกโกแลต
กล้วยอบกล้วยเคลือบช็อกโกแลตใช่ไหมฮะอืม
ค่ะ
แล้วกล้วยอบเนี่ยมันต้องเป็นกล้วยที่ดิบหรือว่าเป็นกล้วยสุกครับ
เป็นกล้วยดิบค่ะแล้วเอาไป เราต้องไปบ่มไว้ก่อนให้เป็นกล้วยสุก
ครับ
พอสุกแล้ว สุกได้ที่ บ่มสามคืนนะคะ
อ๋อบ่มสามคืน
ค่ะ
อ๋อสงสัยวันนี้ก็ต้องนอนค้างบ้านพี่อารีแล้วครับ
แล้วก็แล้วก็ไปแกะเข้าตู้อบอะค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการอบเลย
<laughs> ใช่ครับ อ๋อ โอเคได้เลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูวิธีการอบกล้วยกันเลยครับไปกันเลยครับ พี่ครับผมขอลองอช่วยเขาปอกหน่อยได้ไหมครับพี่
ได้ค่ะ
ครับ ขอถุงมือเลยครับ น่ะได้มาปอกกล้วยเล็บมือนางที่จังหวัดชุมพรนะครับนี่ อ่าโอเคครับ
ต้องตัดด้วยนะคะ
ตัดอันนี้เหรอครับพี่
ใช่ค่ะ
เอาตัดมันก็เหลือน้อยเลยครับ
ต้องตัดหัวตัดท้ายค่ะ
อ๋ออย่างนี้
เพื่อความสวยงาม
ปั๊บ อ๋อ ปั๊บ เช็คครับเพื่อตรวจสอบความละเอียดเรียบร้อยครับมีมาลงแมลงหรือเปล่า
ค่ะ
ทำไมผมรู้สึกว่าผมทำช้ามากเลยอะ เมื่อกี้ยืนดูก็ทำเหมือนง่ายแล้ว แบบเนี้ย ปั๊บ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 โอ้ตอนผมทำนี่ช้า สงสัยต้องอยู่กับพี่แล้วเดือนสองเดือนละมั้งถึงจะเร็วอะฮะ อ๋ออันนี้ใช่ไหมครับพี่ที่พี่บอกว่าพอจากที่ดิบๆแบบนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องเอามาบ่มสามวัน
ใช่ค่ะ
มันถึงจะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอหลังจากเป็นแบบนี้เสร็จเราทำไงต่อครับพี่
ก็ต้องเอามาปอกก่อนค่ะ
มันก็เป็นการคัดด้วยใช่ไหมครับว่าลูกไหนดีลูกไหนเสียอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลูกไหนดีก็ ลูกไหนดีก็ทิ้งไป ไม่ใช่ดิพี่ลูกไหนดีก็ ลูกไหนดีก็ต้องเอามาใช้ดิ
<laughs>
อันนี้จะเป็น ก่อนที่เราจะเอาไปอบเนี่ยพอเราปอกใส่กระมัง แล้วเราสามารถเอาจากกระมังเข้าตู้อบได้เลยครับพี่
ไม่ได้ค่ะ ต้องเอาไปเขย่าให้ความหวานของกล้วยมันออกมาก่อน
เขาเขย่าแบบเปล่าๆเนี่ยนะ
ใช่ค่ะให้
เดี๋ยวขอโทษนะครับคือตอนนี้นะครับเป็นอย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็เขย่าอย่างนี้เลย
ใช่เขย่า
ไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องใส่อะไรเลย
ไม่ต้องใส่เลยค่ะ
เขย่าอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
นานไหมฮะ
ไม่นานค่ะพอเราดูเพราะว่ากล้วยมันจะช้ำๆหน่อยๆแล้วก็เอาไปใส่ตู้
อ๋อให้เหมือนผิวมันถลอกให้น้ำหวานมันไหลออกมา
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่เป็นเทคนิคพิเศษครับ คือเขาใช้วิธีนี้กันหมดเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับของการอบกล้วย
โอ้ยไม่รับแล้วแหละเนี่ยพูดมาอย่างเงี้ย
<laughs>
ครับต้องต้องเขย่านานกี่นาทีแล้วครับ
ไม่ สังเกตดูว่าเปลือกมันจะแววๆหน่อยแล้วก็จะได้แล้วอะค่ะ
อ๋อมันถ้ามันเงาแปลว่ามันมันโอเคแล้ว
ผิว ใช่ใช่ผิวขึ้นเงาหน่อยก็ได้แล้ว
อ๋อหลังจากเขย่าเสร็จแล้วเราก็สามารถเอาไป
เอามาอบได้เลยค่ะ
เอาไปอบได้เลย
เอามาใส่ตะแกรงก่อน
อ๋อ อ๋อ ตอนนี้ก็จะเป็นการเรียงกล้วยใช่ไหมฮะเรียงเพื่ออะไรล่ะครับ
เราต้อง
ให้มันสุกเท่ากันหรือเปล่าพี่
ให้ให้มันสุกให้เสมอค่ะค่ะ ให้มันจะได้สุกเสมอกัน
อ๋อ อ๋อครับ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วแล้วก็จะไปเข้าตู้อบ
พร้อมที่จะเข้าตู้อบแล้วโอเคไปกันเลยดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ
จากขั้นตอนนั้นนะครับพอเรา เขย่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาเข้าตู้อบครับอันนี้ก็คือเหมือนเป็นกล้วยที่เพิ่งเขย่าเสร็จใหม่ๆใช่ไหมครับเราก็มาไว้ชั้นตรงนี้
ใช่ค่ะ
แล้ววิธีการอบเนี่ยกว่าจะอบแล้วจนมันสำเร็จเนี่ยฮะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ล่ะครับ
สองวันสองคืนนะคะ
สองวันสองคืนเหรอครับ
ค่ะ
ก็คือ เอาสมมุติว่าผมใส่ไปวันนี้อีกสองวันผมมาเปิดกินได้เลย
ใส่วันเนี้ย ไม่ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้มันใส่ใส่วันนี้ แล้วก็อบไว้หนึ่งคืน
ครับ
พอตอนเช้าเราก็ปิดตู้ ปิดปิดไฟ
ปิดไฟปิดไฟครับ
ใช่ค่ะปิดไฟ ปิดไฟแล้วทิ้งไว้ให้น้ำหวานของกล้วยมันออกมา
ครับ
เราถึงจะมาเรียงได้
อ๋อจากลูกอ้วนๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จากลูกอ้วนๆอย่างนี้หลังจากนั้นหนึ่งคืนเนี่ยมันเหลือลูกเท่าไหร่ครับพี่
ก็จะอยู่ประมาณนี้อะค่ะ
คืนเดียวผอมขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
ขอจับหน่อยได้ไหมครับพี่
ได้ค่ะ
โอ้ โอ้นี่นะครับอันนี้ <laughs> หลังจากคืนเดียวนะครับกล้วยเล็บมือนางจากลูกที่อ้วนๆป้อมๆนะครับ เหลือผลแค่นี้เองฮะนิดเดียวเองครับตอนนี้กินได้ยังครับพี่
ยังไม่ได้ค่ะ
ยังไม่ได้หรอเพราะว่า
ต้องอบอีกคืนหนึ่ง
มันเพราะว่ามันมันจะทำให้เกิดอะไรพี่
ยังยังมันยังไม่สุกดียังไม่อร่อย
ยังไม่อร่อยเหรอ อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวอบต่อครับ
ใช่
อ่าพอหลังจากนั้นหนึ่งคืนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย วันที่สองแล้วครับพอเรียง
เรียงเสร็จแล้วก็มาใส่ตู้ไว้เปิดไฟทิ้งไว้อีกหนึ่งคืน
ครับ ก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมง
พอตอน ที่ขายยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
ตอนเช้าเราก็มาเปิดแล้วคือก็เสร็จแล้วค่ะได้
อ๋อหนึ่งคืนไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงดิก็คือคืนเดียว ประมาณสิบสองชั่วโมงประมาณนั้น
ใช่ ค่ะ
ก็ทิ้งไว้อีกหนึ่งคืน
ค่ะ
แล้วก็เปิดอีกทีนึงก็สามารถรับประทานได้เลย
ได้
อ๋อ นี่ครับ แบบนี้เนี่ยที่ร้านพี่เนี่ยครับปกติอ่ะพี่ขายกล้วยที่แปรรูปเนี่ยกี่แบบครับพี่
ได้สี่แบบอะค่ะสี่ห้าแบบ
ของร้านพี่มีสี่แบบ
ค่ะ
อ๋อแบบที่หนึ่งก็คือกล้วยอบ
กล้วยอบ
แบบสองนะครับ
กล้วยเคลือบช็อกโกแลต
กล้วยเคลือบช็อกโกแลตครับสามนะครับ
กล้วยฉาบ
กล้วยฉาบสี่
กล้วยชุบแป้งกล้วยชุบแป้งทอด
กล้วยชุบแป้ง กล้วยชุบแป้งทอดกล้วยแขกเหรอพี่
ไม่ใช่กล้วยแขกค่ะแป้งที่นี่จะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน เพราะว่าจะใช้กล้วยดิบมาผสมทำเป็นแป้งกล้วยด้วยอะค่ะ
อ๋อ แป้งที่ทำจากกล้วยอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอ้ยอันนี้ซับซ้อนเลยนะครับพี่โอ้โห
หลายขั้นตอน
ไม่รู้ว่าทำยังไงเลยล่ะครับพี่โอเคครับ
ความอร่อยอยู่ที่ตรงนี้
ครับอ่ะตรงนี้ถ้าเราจบตรงนี้แล้วเนี่ยอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย หลังจากอบเนี่ยกล้วยนี้สามารถรับประทานได้เลย แล้วที่พี่บอกว่าเอาไปกล้วยชุบช็อกโกแลตเนี่ยคือมันเป็นอะไรครับ
ค่ะ ก็ ก็จะใช้กล้วยอบเนี่ยค่ะไปจุ่มช็อกโกแลตแล้วก็โรยด้วยมะม่วงหิมพานต์
อ๋อทำให้มันดูน่ากินเข้าไปอีกใช่ไหมครับเพราะว่ามันมีช็อกโกแลตมีเป็นมะม่วงหิมพานต์
ใช่ค่ะ ใช่
มันแทบจะเป็นขนมแล้วนะครับพี่
ก็ใช่ขายดีมากเด็กๆชอบ
เหรอครับ เหรอครับ
ค่ะ
เอาครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำ กล้วยอบเคลือบช็อกโกแลตกันดีกว่าครับว่าเขามีวิธีการทำยังไงนะครับไปกันเลยครับ ครับนี่นะครับกล้วยที่เอาไปอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเอากล้วยอบเนี่ยมาชุบกับช็อกโกแลตใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
ครับมีวิธีการทำยังไงบ้างครับในการเตรียมที่จะเอาไปทำกล้วยชุบช็อกโกแลตเนี่ยฮะ
เอากล้วยมาจุ่มช็อกโกแลตก่อนนะคะ
เอากล้วยมา
ค่ะ
จุ่มช็อกโกแลต อ๋อ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจุ่มเยอะจุ่มน้อยยังไงก็แล้วแต่เราใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตากเอาไว้ โอ้โห
ไปโรยด้วยเม็ดเม็ดมะม่วงนะคะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
มะม่วงนี่เราต้องไปอบให้มันหอมให้มันสุกก่อน
ครับ แล้วเราก็มาเป็นเอ่อเอามาสับตำหรือว่าบดครับมาถึงละเอียดอย่างเงี้ยฮะ
เอา เอามาบดค่ะ
อืม
แล้วมาโรยบน กล้วย
ครับ
จะได้เพิ่มความหอมความอร่อย
อ๋อ แล้วกล้วยพวกนี้เขามีอายุในการเก็บรักษากี่วันครับ นานไหมครับ
กล้วยเคลือบนี่อยู่ได้สามเดือน
อันนี้อยู่ได้สามเดือนเลยเหรอ
ค่ะ
ไม่ขึ้นราไม่เป็นอะไรเลยฮะ
ไม่ไม่ขึ้นราค่ะไม่คือเราไม่ไม่ไม่ให้โดนแดดอะค่ะ
แล้ว
ถ้าอยู่ในร่มอย่างเงี้ยจะอยู่ได้นาน
อ๋อเวลาเก็บต้องเก็บในตู้เย็นหรือว่าเอาไว้ข้างนอก
จะอยู่ตู้เย็นก็ได้ไว้ข้างนอกก็ได้
ได้สามเดือนเลยเหรอ
ถ้า ถ้าอยู่ตู้เย็นนี่คือจะกรอบ
ครับ กล่องนึงนี่มีกี่ชิ้นครับพี่
มีแปดชิ้นค่ะ
อ๋อมีแปดชิ้นครับโอ้โหกำลังพอดีเลยนะกิน
แปดลูก ค่ะ
โอเค ขอลองชิมสักชิ้นหนึ่งได้ไหมครับพี่
ได้ค่ะชิมได้เลยค่ะ
ไว้ผมเอาชิ้นนี้ดีกว่า โอเคครับนี่โอ้โหช็อกโกแลตนี่ยังแบบ กำลังเยิ้มๆเลยนะฮะโอ้โห มัน เหนียวนุ่มอ่ะแล้วมันก็หนุบๆแล้วก็ กล้วยกับช็อกโกแลตอ่ะเวลากินด้วยกันอ่ะมันอร่อยอยู่แล้วครับอืม
ค่ะ
ปกติกิน กล้วยหอมกับช็อกโกแลตใช่ไหมฮะอร่อยอยู่แล้ว แต่อันนี้เป็นกลิ่นที่ไม่เหมือนกล้วยหอม อืม เป็นกลิ่นกล้วยเล็บมือนางมันจะหอมอีกแบบหนึ่งผสมกับช็อกโกแลตมันก็อร่อยดีครับผม ก็คือว่าอร่อยไปอีกแบบนึงเลยถ้าเกิดซื้อมานะ ห่อเดียวไม่คิดว่าน่าจะพอครับ น่าจะหลายห่อเลยฮะ พี่ครับผมอยากจะถามพี่ว่าคนแถวนี้กันนะฮะที่เขานิยมปลูกกล้วยเล็บมือนางกันนะครับ
ค่ะ
เป็นความนิยมของที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วสิ่งเนี้ย การปลูกกล้วยเล็บมือนางการขายกล้วยเล็บมือนาง
ค่ะ
แล้วนอกจากเงินแล้วที่พี่ได้จากกล้วยเล็บมือนางแล้วเนี่ยมันให้อะไรกับพี่ครับ
ให้ความสุขค่ะ
ครับ
ความสามัคคีในชุมชน แล้วก็ทำให้ชุมชนมีรายได้เพิ่ม
ครับอ๋อเพราะว่าทั้งหมดนี้ก็คือเขาก็เป็นชุมชน
ใช่ค่ะ
รวมกลุ่มกัน
ใช่ค่ะ
ปลูกกล้วยอย่างเงี้ยเลยเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อแล้วก็ขายกล้วยพร้อมกันเลย
ใช่ค่ะ
ตรงบริเวณนี้มีกี่ร้านค้านะครับ
มีร้อยกว่าร้านนะคะ
ก็คือเป็นเพื่อนกันหมดเลย
ใช่
รู้จักกันหมด
ใช่
โอ้โห โอ้โหผมถามพี่หน่อยได้ไหมพี่ไม่เบื่อเหรอ พี่โตมากับกล้วยอยู่กับกล้วยข้างบ้านพี่ก็ขายกล้วยกลับไปบ้านพี่ก็เจอสวนกล้วย นั่งปอกกล้วยอบกล้วยคือชีวิตพี่อยู่กับกล้วยทั้งวันน่ะอืมพี่เบื่อ
ไม่เบื่อ
พี่ไม่เบื่อเลยเหรอ
เป็นความภูมิใจของพี่ที่ว่าพี่เกิดมาเป็นคนท่าแซะแล้วก็มีกล้วยเล็บมือนาง เป็นเอกลักษณ์ของของบ้านเราอะค่ะ
ครับ อ๋อ โอ้โหโอ้โหผมฟังพี่ผมก็รู้สึกว่ามันรู้สึกว่ามันมีความสุขอะนะทำงานด้วยความภาคภูมิใจอะนะอืมครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่อารีแล้วก็คุณยามากเลยนะครับที่มาสาธิตวิธีการทำกล้วยอบนะครับแล้วก็การแปรรูปกล้วยนะฮะจาก
ค่ะ
กล้วยเล็บมือนางให้มาเป็นผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลยครับ
ค่ะ
ขอขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ